ในช่วงเวลาที่ใครสักคนได้กลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก หรือผู้ชายที่วิเศษสุดในสายตาคุณ คุณจะมองเห็นแต่ข้อดีของอีกฝ่ายเท่านั้น และไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ดูดีไปหมด นี่เป็นอาการของชายหญิงที่กำลังมีความรัก ที่เรียกกันว่าความรักทำให้คนตาบอด ในทางจิตวิทยา อาการนี้เรียกว่าปรากฏการณ์พิงค์เลน ใบหน้าที่กำลังมีความรักจะร่าเริงปิติสุข ทั้งยังหัวเราะได้มากขึ้น ครั้นคุณอารมณ์ดี แม้แต่เรื่องที่กวนใจหรือทำให้ฉุนเฉียว ก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณ โลกทั้งใบเปลี่ยนเป็นสีชมพูสดใสดูสวยงาม ราวกับว่าได้ใส่แว่นสีชมพู อะไรทำให้คนมีความรักเปลี่ยนไปได้เช่นนี้ ความลับอยู่ที่สารสื่อประสาทที่เรียกว่าฟีนิลเอทิลามิน สารนี้จะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้มีความสุข เช่น โดพามีน เซโรโทนิน และเอนโดรฟิน เป็นต้น โดยการนี้เองความรักจึงทำให้คนตาบอด อย่างไรก็ดี ปรากฏการณ์พิงค์เลนเกิดขึ้นกับเรานานสุดเพียง 3 ปี ร่างกายของเราจะต้านสารฟีนิลเอทิลามิน และรู้สึกไม่ตื่นเต้นอีกต่อไป ขณะนั้นคุณจะเริ่มเห็นข้อบกพร่องของอีกฝ่ายทีละอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นข้อดี ก็กลับกลายเป็นข้อเสีย อีกฝ่ายยังคงเหมือนเดิม แต่จิตใจของเราต่างหากที่เปลี่ยนไป พูดง่ายๆคือ ตาของคุณหายบอดแล้วค่ะ แล้วมีวิธีการใดบ้างที่จะไม่ทำให้ความรู้สึกพิงเลนนี้จางหายไป มีวิธีการหนึ่งที่ได้ผลมากกว่าสารฟีนิลเอทิลามินที่อยู่ได้เพียง 3 ปี นั่นคือจิตใจที่มองทุกสิ่งสวยงาม จิตใจที่มองทุกสิ่งสวยงามไม่ได้จำเป็นสำหรับคู่รักเท่านั้น แต่ยังจำเป็นในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัว โรงเรียน และที่ทำงานอีกด้วย เมื่อเรามองกันและกันด้วยจิตใจที่สวยงาม ความรักและความเชื่อใจก็จะเข้มแข็งยิ่งขึ้น ใช่ว่าสิ่งสวยงามจะทำให้เรารู้สึกสวยงาม หากแต่เป็นการมองด้วยจิตใจที่สวยงามต่างหาก เมื่อเราปกปิดความผิดพลาดของผู้อื่นและเอาใจใส่เขาด้วยจิตใจที่สวยงาม ความเกลียดชังจะจางหายไป และความรักก็จะเข้ามาแทนที่อยู่ในใจเรา